ใกล้ถึงวันกีฬาสีแล้ว ทุกโรงเรียนกำลังเตรียมความพร้อม ทั้งนักเรียนที่ซ้อมเชียร์ ซ้อมขบวนพาเหรด คุณครูที่วางแผนงาน ผู้ปกครองก็ตื่นเต้นไม่แพ้กัน
กีฬาสีสนุกสนานคึกคัก แต่ปัญหาที่เจอกันบ่อยคือ ที่นั่งไม่พอ
ปัญหานี้แก้ได้ง่ายๆ แค่พกเก้าอี้พับได้ น้ำหนักเบา กางง่าย ใช้สะดวก และยังเลือกสีให้เข้ากับกีฬาสีได้อีกด้วย
จะนั่งเชียร์ลูกหลานแข่งกีฬา จะพักระหว่างรอขบวนพาเหรด หรือนั่งรอผลการตัดสิน เก้าอี้พับได้คือผู้ช่วยที่ขาดไม่ได้
ไม่ใช่แค่ผู้ปกครองเท่านั้น ครูเองก็นั่งสบายระหว่างพักจากการดูแลเด็กๆ นักกีฬาที่แข่งเสร็จก็นั่งฟื้นแรง โดยไม่ต้องแย่งเก้าอี้กับใคร เก้าอี้เล็กๆนี้ กลายเป็นผู้ช่วยที่ทำให้ทุกคนยิ้มได้
กีฬาสีเป็นกิจกรรมที่ทุกโรงเรียนรอคอยในแต่ละปี เสียงหัวเราะ การเชียร์กีฬาที่คึกคัก และความสามัคคีของนักเรียน คือบรรยากาศที่อบอุ่น และมีความสุขกับเก้าอี้พับได้ ที่ให้ความสะดวกสบายกับทุกคน
กำลังกันใจใช้งานทนแทนไหม Perfect Worlds มีให้ครับทุกความต้องการ
หนึ่ง ช่วยให้ผู้ปกครองและครูนั่งสบาย การมีเก้าอี้พับได้ทำให้ผู้ปกครองหรือครูนั่งชมการแข่งขันได้ทั้งวัน โดยไม่เมื่อยหรือยืนตลอดเวลา สอง นักกีฬาพักฟื้นได้เร็วขึ้น หลังจากวิ่งหรือแข่งขัน การนั่งพักบนเก้าอี้พับได้ ช่วยลดอาการเหนื่อยล้า และฟื้นแรงเพื่อพร้อมลงแข่งขันต่อ
สาม พกพาง่าย น้ำหนักเบา เก้าอี้พับได้ถูกออกแบบให้เบาและพับเก็บได้ จึงสะดวกในการพกพาไปงานกีฬาสีทุกสนาม
สี่ สีสันสร้างบรรยากาศกีฬาสี การเลือกสีเก้าอี้ให้ตรงกับสีทีม ช่วยเพิ่มพลังใจให้ผู้เล่น และสร้างความสนุกสนานให้กับงาน
ห้า ประหยัดและคุ้มค่า การลงทุนเก้าอี้พับได้คุณภาพดี ใช้ซ้ำได้หลายปี ช่วยประหยัดค่าใช้จ่าย
เก้าอี้พับได้ช่วยให้วันกีฬาสีเต็มไปด้วยความสะดวกและสนุกยิ่งขึ้น แต่ที่ Perfect Worlds เราไม่ได้มีเพียงเก้าอี้พับได้เท่านั้น เรายังมีสินค้าพลาสติกคุณภาพดี ผลิตในไทย หลากหลายหมวด ทั้งลังบรรจุ ของใช้ในบ้าน อุปกรณ์การเกษตร และกระถางต้นไม้ ครบทุกความต้องการ ใช้ได้ทั้งในงานและในชีวิตประจำวัน สนใจสอบถามหรือสั่งซื้อได้เลยที่เพจ Perfect Worlds เพราะความสะดวกสบายในทุกกิจกรรม
ใช้งานทนแทนไหม Perfect Worlds มีให้ครับทุกความต้องการง่ายได้
เริ่มต้นได้จากสินค้าพลาสติกคุณภาพดี
สีสวยมีสีดีไม่ว่าผู้